สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงก็จะมาบอกประโยชน์ของการทาน PROTANDIM Nrf2 นะคะ ว่ามันดียังไงนะคะ PROTANDIM Nrf2 นะคะ จุดเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพที่ดีของคุณนะคะ ช่วย PROTANDIM Nrf2 ช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเอนไซม์ SOD นะคะ ต้านอนุมูลอิสระ ได้สูงสุด 1 ต่อ 1 ล้านอนุมูลอิสระนะคะ ลด Oxidative Stress สาเหตุของการเกิดโรค NCDs เช่น ไขมัน เบาหวาน หัวใจ ลดการอักเสบได้ทั่วร่างกายนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มอายุขัยได้ถึง 7%นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับนะคะ Nrf2 นะคะ ทานแล้วดีนะคะ ช่วยดูแลเซลล์ของคุณให้มีสุขภาพ